สวีดัสสวัสดีครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงๆนะครับผมที่ กรุงเทพครับ นี่กับบรรยากาศ แถวหน้ารามครับ ก็รถบ่ติดครับมื้อนี้ถนนโล่งนะครับ ตามทางด่วนทางหยังนะครับ คือว่ารถบ่ติดนะครับแล่นได้สบาย นะครับ บรรยากาศจากหน้ารามครับ จากหน้ารามคำแหง ได้มาตามสี่แยกพระรามเก้า นะครับ ทางด่วน ออกมาหาแยกคลองตันครับ ผ่านพัฒนาการ เลิศไหลไปพุ่นละครับ ไปตามทางด่วนไปแจ้งวัฒนะออกไป ดาวคะนอง ขึ้นทางด่วนไปบางนาครับเส้นนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศตอนแรกยามแลงๆครับ บรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ตอนแรกช่วงนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ นี่เป็นโรงงานเป๊ปซี่นะครับ โรงงานเป๊ปซี่